ต้นสาระ หน้าพระอุโบสถ สร้างใหม่ ต้นสาระที่ติดลูก มีดอก ทั้งเป็นช่อดอกทั้งเป็นผล หน้าพระอุโบสถ วัดโปรยฝน ที่ คลองสิบเอ็ด จังหวัดปทุมธานี พระอุโบสถที่สร้างใหม่ สร้างใหม่ใหญ่โตเลย สวยงามมาก เป็นวัดพระอุโบสถที่ วัดโปรยฝนเพิ่นกำลังสร้างใหม่ หลังใหญ่มาก กำลังก่อสร้าง เกือบจะเสร็จแล้ว พระอุโบสถ หลังใหญ่สวยงาม เพื่อปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์ ของวัดโปรยฝน ตรงข้ามกันนี่ก็เป็น พระอุโบสถหลังเก่า ที่ เพิ่นสร้างขึ้นมา แต่ก่อนนานแล้ว จะเป็นหลังเก่าที่ เล็ก แต่ก็ยัง ใช้อยู่ เวลาทำกิจ ของสงฆ์น่าจะเป็นการบวชพระ ก็มาใช้ อยู่ในพระอุโบสถหลังเก่านี่ ตรงข้ามกันก็เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นมา เพื่อทดแทนหลังเก่าที่เล็กแล้วก็ สร้างมานานแล้ว บริเวณวัดก็มีเสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว ช่วงวันเทศกาลสงกรานต์ก็เข้าวัดทำบุญ มื้อนี้ก็อยู่วัดโปรยฝน คลองสิบเอ็ด ของจังหวัดปทุมธานี มาเบิ่งการ ก่อสร้าง พระอุโบสถหลังใหม่ ซึ่ง กำลังก่อสร้างใกล้จะสำเร็จแล้ว